เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงสำหรับคู่สามีภรรยา เป๊ก เปรมณัช และ นิว นภัสสร หลังออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องทายาทคนแรกแล้ว ทำเอาทั้งคู่ตื่นเต้นสุดๆ หลังรอคอยกันมานานหลายปีก่อนหน้านี้คู่ของ เป๊ก เปรมณัช สุวรรณานนท์และนิว นภัสสร ได้ออกมาประกาศข่าวดีขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้ว เพราะตอนนี้นิวกำลังตั้งท้องลูกคนแรกบอกเลยว่าทั้งคู่ดีใจมากหลังจากพยายามมีลูกมาหลายปีล่าสุด เป๊กได้ควงภรรยาเก็บกระเป๋าเพื่อไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ต่างประเทศ งานนี้ นิว ถึงกับบอกว่าคบกันมา 13 ปีนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวด้วยกันแบบ 2 ต่อ 2 อีกด้วย โดยมีแคปชั่นว่าตั้งแต่คบกันมา 13 ปียังไม่เคยได้หนีเที่ยวกัน 2 ต่อ 2 เลย ครั้งนี้จัดกิจกรรมกินนอน 14 ชั่วโมงบนเครื่องยาวๆไปโผล่สักที่ที่มีเราสองคนบวกเบบี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมทท เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ท้องเที่ยวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคนิวเบบี้ซึ่งใน IG Story ของนิวได้พูดว่า Hi London พร้อมกับดินเนอร์ร้านอาหารสุดหรูแห่งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ โดยคุณสามีเป็นคนจัดการจองให้นั่นเอง เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิง สำหรับคู่สามีภรรยา เป๊ก เปรมณัช และ นิว นภัสสร หลังออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องทายาทคนแรกแล้ว ทำเอาทั้งคู่ตื่นเต้นสุดๆ หลังรอคอยกันมานานหลายปีก่อนหน้านี้คู่ของ เป๊ก เปรมณัช สุวรรณานนท์และนิว นภัสสร ได้ออกมาประกาศข่าวดีขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้ว เพราะตอนนี้นิวกำลังตั้งท้องลูกคนแรกบอกเลยว่าทั้งคู่ดีใจมากหลังจากพยายามมีลูกมาหลายปีล่าสุด เป๊กได้ควงภรรยาเก็บกระเป๋าเพื่อไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ต่างประเทศ งานนี้ นิว ถึงกับบอกว่าคบกันมา 13 ปีนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวด้วยกันแบบ 2 ต่อ 2 อีกด้วย โดยมีแคปชั่นว่าตั้งแต่คบกันมา 13 ปียังไม่เคยได้หนีเที่ยวกัน 2 ต่อ 2 เลย ครั้งนี้จัดกิจกรรมกินนอน 14 ชั่วโมงบนเครื่องยาวๆไปโผล่สักที่ที่มีเราสองคนบวกเบบี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมทท เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ท้องเที่ยวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคนิวเบบี้ซึ่งใน IG Story ของ นิว ได้พูดว่า Hi London พร้อมกับดินเนอร์ร้านอาหารสุดหรูแห่งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ โดยคุณสามีเป็นคนจัดการจองให้นั่นเอง